สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ผม พาเพื่อนๆมาที่วัดพระแก้วมรกต ในบรมมหาราชวังพาเพื่อนมาเที่ยวดูเพราะว่านี่ก็ครั้งแรกของผมกันในการ ที่มาที่นี่ แล้วก็ นักท่องเที่ยวเยอะมากวันนี้เป็นวันอาทิตย์ จะถ่ายได้แค่เฉพาะโดยรอบข้างนอกนะ ข้างในอุโบสถที่มีพระแก้วประดิษฐานเขาไม่อนุญาตถ่าย มันก็ตามผมไปเที่ยวกันไป เพื่อนๆจะเห็นนักท่องเที่ยวเยอะมาก ดูที่โบสถ์ได้เลยนะ เห็นไหม นะครับเดี๋ยวไปดูความสวยงาม ของพระอาจารย์ เดี๋ยวผมให้ดูนี่ก่อนผมลืม ยักษ์สองตน ที่อยู่หน้าโบสถ์อุโบสถวัดพระแก้วนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้ ว่า เป็นท่านอะไร โอเคไปเราไปตรงนู้นกัน เดี๋ยวรอแป๊บนึงเขาถ่ายรูปกันอยู่ ถ้าเป็นต่างชาติ เขาจะมีเสีย9 บาทประมาณ200บาทคนไทยเข้าฟรีนะแค่เอาบัตรประชาชนมายื่นก็สามารถเข้าได้เลย ความสวยงาม ที่แดดร้อน ตามมา ทางเข้าจะไปตรงนู้น เราเดินไปนู่นกัน
กรุณาใช้ทางเข้าประตูถัดไป
เพื่อนๆตอนนี้ก็ถึงทางเข้าแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปแล้วก็ปฏิบัติตามกฎเขา มาครั้งแรกมาเที่ยวดู บรรยากาศดีมาก ก็เดี๋ยวต้องถอดรองเท้า เป็นวัดในพระบรมมหาราชวังนะครับ ก็เดี๋ยวเราวางรองเท้าตรงนี้ ถอดรองเท้าตรงนี้นะ ขึ้นไปข้างบน ตอนนี้ผมอยู่หน้าพระอุโบสถ วัดพระแก้วแล้ว สวยมาก ตามมาดูบรรยากาศ นักท่องเที่ยวเยอะมากหลั่งไหลเข้ามาเต็มเลยเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ ก็ดูครับ สวยมาก
But the color like the emerald. But we call the emerald Buddha because the color. But he from jade, you know, jade. He from jade. 1,000 years old. The most secret image in this country.
ถ่ายได้ดูแต่ข้างนอกนะครับ ข้างในเขาไม่ให้ถ่าย
不允许拍照啊。
เพื่อนๆก็
Summer, winter, exchange, 8th of February.
นะครับ ก็เดี๋ยวจะถ่ายอยู่ข้างใน
Summer, แล้ว I will show something.
โอเค ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน โอเคเพื่อนๆ เมื่อกี้เข้าไปในอุโบสถแล้วคนเยอะมากแล้วก็ไม่สามารถบันทึกภาพแล้วก็ถ่ายรูปได้ข้างในเขาห้าม ก็จะได้รอบนอกก็ทีนี้ผมพาเพื่อนๆดู ประติมากรรมศิลปะ สวยๆ กำแพง ของวัดพระแก้วนะครับ ตามผมมาดูเลย คือเป็นอดีตคนเยอะนะครับก็ ภาพรามเกียรติ์อะไรพวกนี้ พวกประวัติศาสตร์ไทยเรา ผมก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากแต่ว่ามาพาเที่ยว คนเยอะ ก็ เดี๋ยวไปข้างนอกว่ามีอะไรให้เราดูบ้างเที่ยวบ้าง ไปกันครับ เพื่อนๆครับเมื่อกี้ออกมาจากอุโบสถแล้วก็เดี๋ยวเรา ต้องออกไปข้างนอกเพื่อนๆดูประ
看到了没？
ติมากรรมสวยๆงามตามผมมา
就走去前面，我找地方的会给大家介绍，好不好？还有两位，杨杨杨的帽子啊，
ครับเพื่อนๆก็ ผมคงต้องจบคลิปที่มาเที่ยว วัดพระศรีศาสดารามหรือวัดพระแก้วมรกตของเรานะฮะ ไว้แค่นี้เพราะว่าคนเยอะมาก อันนี้ก็ออกมาจากด้านหน้าพระบรมมหาราชวังแล้วเราก็โอเคไว้ที่นี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย